ฟินเวอร์ ไฮโซพกอวดกุหลาบวาเลนไทน์ดอกแรกที่ได้จากอั้ม เปิดตัวปุ๊บความหวานก็มาปั๊บ สำหรับคู่ของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภา กับหวานใจไฮโซพกประธานวง อย่างล่าสุดเนื่องในโอกาสวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ ก็มีโมเมนต์สุดสวีท โดยฝ่ายชายได้เผยภาพดอกกุหลาบสีชมพูสวยงาม อวดลงใน ไอ จี Story บอกว่าเป็นดอกไม้วาเลนไทน์ดอกแรกของชีวิตที่เคยได้รับ ซึ่งเป็นของขวัญจากสาวอั้มพัชราภา พร้อมแฮชแท็กว่า จีบเขาหรอ แถมทางไฮโซพกยังได้ลงคลิปโชว์ดอกไม้นี้ใน ไอ จี Story บอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ดอกไม้ ลงทุนมาก ใครให้เอ่ย ก่อนแพนกล้องไปที่สาวอั้มที่บอกว่าดอกเดียว แต่ลงทุนมากเลยนะเนี่ย แต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน ติดเขาไว้ก่อนค่ะ ก่อนที่ไฮโซพกจะชมว่า น่ารักจังเลย ขอบคุณมากนะครับ สีชมพูด้วย ชอบจังเลย ของผมไม่มีให้นะ แล้วก็หัวเราะ ก็ทำเอาแฟนๆของทั้งคู่กรี๊ดกราดกันกระจายเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ